สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามากิน กุ้งดอง กุ้งดองซีอิ๊ว อยากกินกุ้งดองซีอิ๊ว แต่ว่าบ่อยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็เลยเฮ็ดเป็น เบิ่ง เห็นบ่ เฮ็ดเป็นน้ำปลาร้าจ้ะ กินกับขนมจีน ขนมจีนนิ่มๆ มา มาเด้อจ้ะ เบิ่งผักมันเต็ม ผักกระถินแล้วมาไว้พี้ ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ น้ำลายแตก ผักก็มีผักอัน ตลอดเลย เวลาเฮ็ดคลิปนี่เป็นอิหยังก็บ่ฮู้ คือสิจำชื่อผักบ่ได้ ผักชีลาวจ้า แล้วก็ผักอันนี้แหม ผักกวางตุ้งดอก ต้นหอม แล้วก็มะเขือมีอยู่หน่อยหนึ่งจ้ะ มีสองสามหน่วย มา มากินนำกัน เบิ่งกุ้งแบบแช่แบบข้ามคืนเลยเด้เนี่ย หัวซะหัวหอม กระเทียม ดองออกหวานๆ แล้วเราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆ ต้นหอม เห็นเขาเจ้ากินต้นหอมแบบเบิ่งคลิปเนาะ ทีละใบคือเป็นตาแซ่บค่ะ ลองกินเบิ่ง มันบ่ใช่ มันบ่ได้หยัง ผักกระถิน เดี๋ยวหูดผักกระถินซะเนี่ย พันผักกาด เอ้ย ขนมเส้นบัดนี้ เฮ็ดใส่น้ำแบบหลาย แต่ว่ามักซดน้ำ มาจ้ะพี่น้อง ผักกวางตุ้ง ดิบเลย อื้อหือ แดงแบบสีสัน แซ่บ แซ่บ เกลือ กุ้งนี่ เอาไปแช่ โซดาก่อนนะจ๊ะเนื้อมันก็จะเด้งๆ เหนียวๆแซ่บ นี่ หวาน หมากกระถิน มันแก่ ไม่ได้เต็งแฮะ ไม่หรอก อ๋อ สองไม้สองมือสันดอก หมดละ ต้นหอมหมดละ ไม่กินข้าวโพดเลย อีกตัวหนึ่งอ่ะ ค่ะ เฮ็ดเองแซ่บเอง โอเคจ้า มื้อนี้ไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ่ทันได้หมดเพราะหยัง เพราะว่าต้องการอยากได้เวลาแค่ 10 นาที โอเคจ้า มื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ